กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ
มื้อนี้วัน มีโชค วันศุกร์แม่นไส้ วันมีลาภคือวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ สนุกม่วนสนุกเฮสนุกถึกเลขถึกเบอร์เด้อ ว่า วันศุกร์สนุกม่วนสนุกเฮฮา สนุกกินสนุกทาน คนเฮาเกิดมาก็มีกินมีทาน มีสร้างนางทำบุญ เออเพราะว่าเกิดมา ให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเพิ่นว่า จังมีความสุขทางจิตทางใจ อ่าบุญนี่คือความดี ดีนั่นละบุญเกิดแก่จิตใจคน เมื่อเฮาละโลกนี้ไปแล้วเฮาก็ได้ อ่าเป็นผลบุญผลทานได้กินไปในภาคทางนา มันมีแนวเก็บใบไทยอ่ะ อ่าท่านหยังกับพุทธขึ้นเองได้รับเองได้กินนิมิตกินเอง อ่าเพราะว่ามันมี ตำรามา อ่าเพิ่นว่า ให้กินให้ทานให้รักษาศีลเสมอนี่มันจังอายุยืนเพิ่นว่า อ่าแต่พระพุทธเจ้าเพิ่นบำเพ็ญมาตั้งห้าร้อยชาติ อ่าเพิ่นบ่ได้เกิดเป็น เพิ่นใช้ชาติใช้กรรมมาห้าร้อยชาติเพิ่นบ่ได้เปิด อ่าเป็นสัตว์นี่มีสองอย่างคือหนึ่งบ่ได้ไปเกิดเป็นขี้กระเดียน อ่าก็เลยเฮ็ดข้าวปุ้นใช้บุญพระเวทบุญต่างๆต้องเฮ็ดข้าวปุ้นขนมจีนแทนขี้กระเดียน อ่าชาติที่สองเพิ่นบ่ได้เกิดเป็นแมงลิ้นหมาก็เลยเฮ็ดข้าวต้ม ผัดข้าวต้ม อ่าโคน อ่าใส่ อ่าบุญต่างๆอันนี้แหละเพิ่น คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นรู้เป็นหยังจังเพิ่นยังรู้ว่าเจ้าของบ่ได้เกิดเพิ่น อ่าสำเร็จด้วยอรหันต์คือสามญาณ อ่าญาณที่หนึ่งคือปุพเพสานุสติญาณคือปุพเพ อ่าเราสร้างมาแต่ชาติก่อน อ่าเพิ่นเลยรู้ว่าเพิ่นสร้าง อ่าน้ำทำบุญมา อ่าสร้างหยังแหน่ อ่าชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดร ก็เรียกว่าปุพเพสานิวาส สำเร็จญาณนี่ประมาณตีเอ่อทุ่มครึ่ง ญาณที่สองเพิ่นก็สำเร็จโดยญาณ ทิพพจักขุญาณ อ่าเพิ่นนั่งสมาธิรู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างรู้ว่าสัตว์มนุษย์ทั้งหลาย อ่าโลกนี้มีจักล้านชนิดเกิดมาคนผู้หนึ่ง อ่าเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่เปลี่ยนลูกเป็นมีจักศาสตร์เจ้าครบกระดูกทอภูเขาเป็นแสนศาสตร์ อ่าน้ำนมแม่ครับเท่าเท่าแม่ท่าน้ำทะเลอันนี้เพิ่นว่ามันเปรียบว่าจักศาสตร์เจ้าครบรู้แจ้งเห็นจริง ญาณที่สามเพิ่นสามารถฆ่ากิเลสตัณหา บ่มีความอยากความโลภความโกรธความหลงเพิ่นก็เลยว่าสำเร็จ ด้วยสามญาณ อันนี้ก็ได้มันก็มีบุญกับบาป บาปกับบุญเท่านั้น อ่าที่ว่าโศกไปโศกมันมันเป็นเงินเทวดา อาวันนี้ก็สิแอดจัว เป็นผู้ ชี้แจงให้ญาติโยมฟังเด้อวันนี้
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ แนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ได้ออกคลิปความฝันไปแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ ก็สิมาตาม มาตามฝันต่อเนาะค่ะว่าเมื่อคืนนี่ฝันดีบ่จังซี่เนาะ ฝันจังไดแหน่
จ้า
เว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ค่ะปู่
คืนนี้ฝัน ก็ฝันเห็นเรือ เรือแบบสำเภาค้าขายสมัยก่อนอยู่ทะเลแต่ว่า อ่าเหลียวเห็นทะเล บ่มีคน หรือว่าเรือยังอยู่กลางน้ำแต่ว่าบ่มีคน คือจังฝันไปจังซานแบบสันดอกคือบ่คือพ่อจักเทื่อฮอดเรือฮอดเรือ ยังก็บ่ได้คิดพ้อ เลยฝันเห็นเรือนั่นละ จักสิว่าจังได บางคนก็ว่าแก้ให้เขา เจ้าฟังให้เจ้าว่า น้ำเป็นหนึ่งเรือเป็นหา สมัยโบราณเพิ่นเอิ้นเฮีย เฮียนี่คือหาเพราะว่าดิอ่าแต่แต่ผู้ที่ตีไปดอก แต่แต่สุขไผของมัน อ่าไผบุญมันเพิ่นว่าสุขไผสุขมัน แข่งกันบ่ได้ กันนี่ก็ได้ก็แล้ว แต่โจสิตีว่าจังไดแต่ว่า อาตมาก็ว่ามันหนึ่งหานั่นล่ะไป
อ่าที่เพิ่มมากก็คือเลขหนึ่งห้าตัวเดียวเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นตัวเดียว
ที่เพิ่มมามีหนึ่งห้าฝันมาแบบนี้
อ่า
อ่าเลขร้อยบ่มีแม่นบ่ค่ะปู่
บ่ บ่ได้มี
ค่ะ
ก็ อืม
แนวทางเพื่อนบ้านเพิ่มหนึ่งห้าหนึ่งห้าตัวเดียวเนาะจ้ะปู่เนาะ
ก็บ่ทันได้ จ้า
เอาหนึ่งห้าก็มีอยู่นี่นี่มีหกมีห้ามีสี่มีสาม เลขอันคำนวณ
เออ
โจ พารวย <laughs> ปู่สอนให้
อืม
มีอยู่สี่ตัวเนาะจะเฮ็ดได้ง่ายๆเท่านั้นล่ะโจบ่มีสติปัญญามากไปกว่านี้เนาะค่ะ
อืมก็ธรรมดา
แล้ว แล้วก็หนึ่งห้าเนาะค่ะตัวเดียวคือหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าค่ะปู่
เอาหนึ่งหา
เรือลำเดียวเนาะค่ะเพิ่มเข้ามาก็มีตัวอ่าเลขหนึ่งห้าเนาะค่ะ
จ้า
มื้อนี้ เพราะว่าฝันมื้อ มื้อคืนนี้
จ้า
ยายนาว่าเพิ่นบ่ฝันเนาะปู่เนาะ
บ่ได้ฝันแล้วว่ะ
โอ้ยเนาะ ฝันให้แหน่ ยาย เพิ่นยาก
เออเราก็เราก็ยากนำผู้เฒ่าที่
จ้ะ อันนี้คือความฝันนะคะแนวทางความฝันล้วนๆ ถ้าเลขสูตรคำนวณนี่ตัวใดกับปู่คันสูตรคำนวณนี่
จ้า วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งบ่จ้ะ
จ้า
อ๋ออีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ อีกหนึ่งตัวที่ที่สูตรคำนวณตามตามความฝันเนาะค่ะขอเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งตัวเนาะค่ะวันนี้มีหนึ่งเนาะค่ะ
อืม จ้า จ้า อ่า
เพราะว่ามันตามแนวความฝันได้น้ำไหม น้ำไหลบ่ค่ะปู่
อืมทะเลนะ
โอ้น้ำทะเล
ว่าทะเล อืม
แล้วก็มีเรือสำเภาหนึ่งลำอยู่ในน้ำ
จ้า
เรือสำเภาหนึ่งลำ ลำเดียวเรือตีเป็นหาดีกับปู่
สมัยก่อนเพิ่นเอิ้นเฮียก็เลยตัวฮ้อนี่ล่ะตัวหอนก็เลยว่าหา
อ๋อ
อืมซุมื้อนี่เขาว่าเรือ
กับตัวล่อคือเก่านั่นล่ะ เรือ
เออ
เอา
สมัยก่อนเพิ่นว่าตัวฮ้อนกฮูกเฮือ
ที่เพิ่มเข้ามาเมื่อนี้ก็คือเลขหนึ่งเนาะจ้ะเนี่ย
จ้า
แล้วก็ อ่าหนึ่งห้าเนาะที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็อ่าฝันเดิมปู่ให้ศูนย์กับหกนะศูนย์กับหก
จ้า
ที่เมื่อวานนี่ลงคลิปไปแล้วเพิ่นก็ได้เบิ่งแล้วเนาะศูนย์ห้าศูนย์หกแปดห้าแปดหกหกสองศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์แปด
จ้า
แล้วก็เพิ่มเข้ามาคือหนึ่งห้าตัวเดียววันเนี้ย ส้นกับเลขสูตรคำนวณอยู่ที่ห้าเนาะค่ะ
จ้า
ส้นที่ห้า แล้วก็เอาหนึ่งไปจับใส่หยังก็ได้เด้อค่ะ เอ็ม ซี มีหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามเด้อค่ะเนี่ย
แม่น
เพราะว่าเลขสูตรคำนวณเนี่ยมันเข้าทุกงวด เลขสี่ตัวเห็นไหมคะ
จ้า
เลขดับบนไปกลับช่วงนี้โอ้ยเอาอยู่อิงติ้งเนาะค่ะไป ว่ามันมัดไว้ว่าซั่นเลขดับบนไปกลับก็ได้ เลขดับล่างไปกลับกันอยู่ก็แล้วค่ะช่วงนี้
อืม
มัดแบบย่างแน่นหนาเลย บ่มีการออก <laughs>
อืม
กันแต่ว่าคันเลขชอบก็เอาโลดเนาะค่ะเดี๋ยวสิว่ามาค่าเลขเลขดับนี่
เออ เอาเลยแบบว่ามันดับมันออกเบิดสุดอันนั้นล่ะลูกเลขเขาเอาลงสิบอัน
น่าว่าก็เลยบ่ได้เลขซ้ำนะว่าบ่อยู่
อืม
ช่วงนี้บ่บอกเลข
เออ
โอ้ยเพิ่นสิไปบอกไผก่อบ่บอกกันหลวงปู่
อืม
บ่บอกปู่ <laughs> บ่มีเลขคือว่าหั่นเนาะค่ะปู่เนาะก็บ่ได้ไปคาดคั้นเอาน้ำหลาน
อืม
น้ำหลานน้ำเหลน
แม่น
ไปคาดคั้นมันก็บ่ถูกคันเขาบ่ให้ก็ได้
เอาบ่ให้ก็บ่ได้
ยาย แม่นจ้ะ ยายนี่คันเพิ่นบ่ฝันเพิ่นบ่ได้อันนั้นอีหลีเพิ่นก็ฝันยากเติบอยู่ดอกยายนะว่า เพราะว่าเพิ่นผ่าสมองเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า แม่น
ความจำเพิ่นแหน่จั่งซี้ยากยกผู้เฒ่าจั่งซี้ดูแลผู้เฒ่ายกอาบน้ำอาบในเพิ่นว่า เอ้า
เออ
ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่ก็ยินดีเนาะค่ะยินดีรับอยู่ห้องน้ำโยมก็บ่ทันได้เฮ็ดอยู่เนาะปู่เนาะ
ธรรมดา
ผู้ใดมา
ของเจ้าของก็บ่ทันได้
ของเจ้าของก็บ่ทันได้เพราะฉะนั้น
เออ
อ่า ปู่เลยว่าไผสิมาหาตอนนี้ยังบ่ทันได้ต้อนรับเนาะค่ะปู่เนาะบ่มีหม้องให้เข้าห้องน้ำห้องในไผสิ
จ้า
อ่าร่วมบุญร่วมทานสร้างห้องน้ำนำปู่เนาะค่ะก็ยินดีได้เนาะค่ะยินดีเลยเนาะ เดี๋ยวสิอ่า เอาบัญชีปู่เนาะค่ะโทรหาปู่โดยตรงก็ได้หรือจะโทรหาแอดก็ได้เนาะค่ะบัญชีปู่
จ้า
ใครอยากร่วมบุญร่วมทานมีอยู่ดีล่ะปู่เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่อะ นี่ค่ะหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
นี่
ก็แล้วแต่ศรัทธาบ่ได้เรียกร้อง แต่เพิ่น
จ้ะ โอ้โดนบ่ได้ดิ
ผู้มีจิตเป็นไทยมีจิตใจเป็นศรัทธาใจเป็นบุญกุศล เหลืออยากเหลือกินเพิ่นเลยจังทาน บ่อยากได้น้ำผู้เพิ่นบอกมีเหลือตนเพิ่น
ใครมีโชคมีลาภ
คือเฮาบ่มีล่ะโจเอ้ยมันก็หายากเงินซุมื้อนี่ หายากก็สิแนว อยู่ปากป่าเหย้าเพิ่นเพิ่นว่า
ก็นอกจากอ่าดอกไม้สวรรค์นี่ล่ะเนาะปู่เนาะ
เออ
ขอน้ำมัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ ให้ร่ำให้รวย
อืม
เอาปู่บัดนี้อั่นมีหยังเว้ากับ
อ่า ขอ ญาติโยมทุกผู้ทุกคนมื้อแลง ให้ได้ยิ้มได้หัวเด้อ ให้ได้มือเอ่อซื่นบาน ให้เงินในท้องหลั่งไหลเทมาให้ได้กินได้ทานทุกผู้ทุกคน ผู้ใดฟังรายการ โจ พารวยก็ขอให้รวยสมชื่ออย่าทุกข์อย่ายากอย่าเจ็บอย่าปวดอย่าไข้อย่าหนาว อ่าอย่าเป็นทุกข์เป็นโศกเป็นโรคเป็นภัย อ่าขอให้บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ให้มีแต่สุขสุขภาพแข็งแรง ให้มีอายุมั่นขวัญยืนสู้ๆทุกคนเด้อเอานั่นแหละสาธุอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคน
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ